สวัสดีครับ ผม Kbank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda Accord Gen 10 นะครับ ตัวนี้มี Lane Watch นะครับ ลูกค้าได้นำรถมาเพิ่มกล้องช่วยจอดหน้านะครับ เมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ R ถอยหลังก็จะเป็นกล้องหลัง พอใส่เกียร์ D เดินหน้านะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าให้ 10 วินะครับ แล้วก็จะทำการตัดระบบกล้องออกเข้าสู่โหมดโรงงานนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องข้าง Lane Watch มาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หากในกรณีที่ลูกค้านะครับ ใช้ฟังก์ชันกล้องหน้านะครับ เวลาเราขับยาวๆ หากจะดูอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่เป็นการเข้าเกียร์ถอยอย่างเงี้ยฮะ ให้กดไฟฉุกเฉิน 2 ครั้งนะครับ เพื่อเปิดกด 2 ครั้งเพื่อปิดนะครับ นี่ในกรณีที่เราใช้ฟังก์ชันที่เป็นกล้องช่วยจอดหน้านะครับ กล้องข้าง Lane Watch เวลาเราตีไฟเลี้ยวไม่มีผลนะครับ หากเราปิดกล้องช่วยจอดหน้าปุ๊บ เปิดกล้องข้างมาโอเคใช้งานได้ปกติ ก็เป็นการเขียนซอฟต์แวร์ไว้แบบนี้นะครับนี่ครับ ออกเกียร์ถอยนะครับ เป็นกล้องหน้า แล้วก็จะตัดไปนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ กล้องข้างก็จะทำงานปกตินะครับ นี่ครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ